Sechs.
Sieben ich.
Sechs und K fünfzehn.
Ich bin hier, glaube ich.
<laughs> Okay.
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่ทิชา
ตอนนี้
ทิชาอิสริ
ซีรีส์เรื่องทิชากำลังดังนะคะ
หาคำแปลอยู่ตั้งนาน
กุ้งก็
ผู้ที่เกิดสองครั้งค่ะ
เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ดูแล้วก็แบบติดแงกเลยนะคะ ติดตามทุกตอนนะ แล้ววันนี้กุ้งก็เพิ่งดูจบไปถึงตอนที่สี่แล้วเนาะ ตอนที่กุ้งได้ดูฉากแรกๆนะคะทำให้กุ้งนึกถึงคนคนหนึ่งที่กุ้งเคยทำงานด้วยนะคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่กุ้งจบมสามใหม่ๆนะ กุ้งก็หาทำงานตอนแรกก็หาทำงานแถวบ้านเนาะ เป็นเด็กเสิร์ฟทำงานบ้านช่วยเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ด้วยความที่เรายากจนด้วยแหละไม่ไม่มีเงินไม่มีทุนที่จะเรียนต่อ เพราะว่าถ้าเรียนต่อถึงแม้รัฐบาลจะช่วยนู่นนี่นั่น แต่ด้วยความที่โรงเรียนมันไปอ่ามันอยู่ไกล แล้วบ้านเราไม่มีรถอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ไม่ได้เรียนต่อเนาะก็เลย เรียนถึงแค่มสามแล้วก็ออกมาก็หางานทำแถวบ้านพออายุย่างสิบ สิบแปดนะคะอายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดเนาะกุ้งก็ได้เข้าไปกรุงเทพเพราะว่าพี่สาวก็ทำงานอยู่ที่นั่นแล้วแต่พี่สาวก็มีครอบครัวนะคะมีพี่เขยอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้แต่ตอนนั้นพี่สาวก็ยังไม่มีลูกนะอืม กุ้งก็ไปอาศัยอยู่ชั่วคราวเพื่อที่จะหางานทำคิดว่าถ้าหางานทำได้แล้วก็จะขยับขยายหาห้องนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปอยู่เองแต่ด้วยความที่เราอายุยังไม่ถึงสิบแปด เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานบริษัทได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นงานห้างหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เลยทำให้เราหางานค่อนข้างยากนิดนึงนะคือพี่สาวทำงานเป็นแม่บ้านใช่ไหมแล้วทีนี้พี่สาวเขารู้จักคนไงคะรู้จักคนเยอะ แล้วเขาก็ เหมือนมีคนแนะนำพี่เขามาว่าเนี่ย เพื่อนของเจ้านายของพี่เขาเนี่ย หาพี่เลี้ยงเด็กอยู่นะสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กคนนั้นก็อายุประมาณสามสิบขวบนะคะเป็นเด็กผู้ชายเนาะ แล้วก็บอกโอเคก็สนใจอยู่แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าสามารถที่จะกินอยู่ที่บ้านหลังนั้นกับเจ้านายได้เลยอะไรอย่างนี้ส่วนงานบ้านเราก็อาจจะต้องช่วยทำบ้างถ้าเรามีเวลาว่างเพราะว่า เขามีแม่บ้านหนึ่งคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องทำงานบ้านอะไรแบบ เยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้เราก็ฟังดูก็อืมน่าสนใจนะ พอเราเข้าไปอยู่นะคะ เราก็ไปเจอพี่แม่บ้าน คนหนึ่งเนาะเขาอายุน่าจะประมาณ สี่สิบกว่าปีนี่แหละสี่สิบต้นๆนี่แหละเราก็จำจำอายุไม่ได้แล้วเนาะ แต่เท่าที่ดูก็ประมาณนี้นะคะ นั่นแหละเออ พี่เขาก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะพอเข้าไปแล้วเนี่ย อันดับแรกก็คือเจ้านายเขาก็สอนงานแหละว่าเออ เราอะต้องทำอะไรบ้างต้องดูแลน้องยังไงบ้างเนี่ย คือกุ้งมีหน้าที่ในนั้นก็คือ อาจะดูแลเรื่องอาหารของน้องทำความสะอาด ในส่วนของน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องซักอะไรเงี้ยเราต้องเรียนรู้ว่าต้องซักยังไงต้องคือต้องซักแยกของเด็กอะไรประมาณเนี้ยซักแยกจากของผู้ใหญ่ หน้าที่หลักๆก็ดูแลก็ป้อนข้าวน้อง เล่นกับน้องอะไรประมาณนี้นะคะพอเราว่างเราก็ ต้องไปช่วยงานบ้านนะคะแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกก็คือ เวลาน้องหลับอะไรเงี้ย หลับกลางวันเราก็ต้องไปช่วยพี่เขาอะไรอย่างนี้เนาะตอนที่กุ้งไปเห็นแรกๆนี่กุ้งก็อึ้งเหมือนกันนะคะเพราะว่าข้างในอ่ะมันมันจะเป็นห้องเก็บของใช่ไหมแน่นอนละเอาอยู่แล้วว่ามันจะมีถุงเสื้อผ้าเก่าๆเอยแล้วก็พวกโต๊ะพวกเก้าอี้พวกตู้อะไรเก่าที่เขาไม่ใช้อ่ะแล้วเขาก็เอาผ้าแบบผืนใหญ่ๆคลุม ซึ่งมัน มันก็ต้องมีฝุ่นอยู่แล้ว แล้วหน้าต่างก็เหมือนเอา ผ้าม่านเก่าๆผืนเล็กๆหน้าต่างก็ไม่ได้ใหญ่หน้าต่าง ช่องเดียวนะเขาก็เหมือนปิดไว้อะเอาผ้าแบบปิดไว้อะไรเงี้ย เหมือนไม่ค่อยอากาศไม่ค่อยถ่ายเทอะเออ แล้วเขาก็จะเว้นพื้นที่ ให้เรานอนสำหรับปูลูกฟูก บางๆนะคะ ปูลูกฟูกบางๆให้เรานอนสำหรับสองคนกับพี่เขาแล้วก็ มีหมอนแล้วก็ผ้าห่มบางๆให้นะตู้เสื้อผ้าไม่มีให้เราใช้นะคะ เราต้องเอาเสื้อผ้าพับเก็บไว้ในกระเป๋าที่เราเอามานั่นแหละ เรารู้สึกว่ามัน กันดารมากอะ <laughs> ที่ที่เขาจัดแจงให้พวกเราอยู่แต่เราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไร เราได้มาแล้วเราก็อดทน จะอยู่ให้ถึงเดือนแล้วก็รับเงินเดือนแล้วก็ค่อยออกแล้วกันถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆเราก็คิดว่าอย่างนี้เนาะ คือในแต่ละวัน เราจะแยก กันทำงานนะคะ พี่ พี่คนนั้นเขาชื่อภาษาไทยคือพี่ดาวนะคะ กุ้งถามชื่อเขาเป็นภาษาประเทศเขา เขาก็บอกว่ามันยากนะ เอาชื่อภาษาไทยไปละกันชื่อดาวอะไรเงี้ย เราก็เรียกเขาอะพี่ดาวติดปากตลอดเลยนะ เออ พี่เขาดูนิสัยดีนะ ตอนกลางวันเวลาเราทำงานเราจะไม่มีเวลาคุยกันเลย เราจะแยกกันไป ทำหน้าที่ใครของใครของมัน พี่เขามีหน้าที่ทำอาหาร แล้วก็ งานบ้านดูแล คุณผู้หญิงคุณผู้ชายอะไรประมาณนี้นะคะ บ้านหลังนั้นก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอก บ้านหลังนั้นก็จะอยู่มี เจ้านายผู้หญิง เจ้านายผู้ชายเหมือนเขาเพิ่งแต่งงานกันมา แล้วเขาก็มามีลูกแล้วก็ มาซื้อบ้านด้วยกัน ทั้งสองคนทำงานเป็นเซลล์ขายรถยนต์นะคะ แล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งด้วยกันสามสี่ขวบเนาะ แล้ว ก็มีพี่แม่บ้าน คนหนึ่งที่เป็นต่างด้าวที่เล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็มีกุ้งเป็นพี่เลี้ยงที่เข้ามาใหม่ แค่นี้ พี่ดาวเป็นคนที่น่าสงสารมาก พี่ดาวเขาจะเล่าให้ฟัง คืออันเนี้ยคือเล่าตอนที่เราจะนอนนะ เราจะมีเวลาคุยกันแค่เพียงก่อนนอนเท่านั้น นะคะ เราก็จะคุยกันแบบเบาๆ คุยกันเสียงดังไม่ได้ ห้ามคุยโทรศัพท์ ถ้ากลางคืนนี่ เจ้านายจะเข้านอนแล้ว ก็ต้องปิดไฟทั้งหมด แล้วก็ รีบทำความสะอาดให้เสร็จแล้วก็เข้านอน จะไม่มีเวลาคุยกันเลย นอกจากเวลาหัวถึงหมอน ถึงมีเวลาคุยกันนิดหน่อย เราก็ต้องรีบนอน เพราะว่า ต้องตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้าเพื่อที่จะไป จ่ายตลาดช่วยกันหิ้วของกลับมาก็ทำกับข้าวช่วยกันอะไรเงี้ย แล้วเจ้านายเขาก็จะมาเหมือน เอ่อคุม เขาจะคอยดูคอยคุมพวกเราอะไรมากกว่านะ นั่นแหละ เออ คือพี่ดาวเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย พี่มาอยู่ที่เนี่ย หลายปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้เงินเดือนเลย พี่เขา เป็นต่างด้าว หนีเข้ามาในเมืองไทยเพื่อที่จะมาทำงานแบบผิดกฎหมายไม่ได้มาถูกต้องไง พี่เขาจะไปไหนก็ไปไม่ได้ พี่เขา อ่านภาษาไทยไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ แต่เขาพูดภาษาไทยได้เยอะ ถึงแม้จะไม่ชัดมากแต่ว่า ก็พูดได้เยอะเหมือนกัน ดูนิสัยเขาท่าทางนิสัยใจดีนะ ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร พี่เขาน่าสงสารมากในความรู้สึกกุ้งนะ กุ้งฟังแล้วกุ้งก็อึ้งเลยว่าโหหลายเดือนแล้วหรอที่พี่ไม่ได้ตังอะไรเงี้ย พี่เขาบอกว่าไม่ได้ส่งไปทางบ้านหลาย อ่าหลายปีแล้ว พูดผิดหลายปีแล้วนะ แล้วเจ้านายก็ห้ามติดต่อ ไม่ให้โทรไปหาคนที่ประเทศเขาเลย ไม่ให้ติดต่อไม่ไม่อนุญาตให้อะไรทั้งนั้น คือเหมือนโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวไปเลยอะ เราฟังดูแล้วเราแบบสงสารอะ พอพี่เขาแบบว่าคิดจะหาเจ้านายคนใหม่หรือคิดจะออกไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งตำรวจจับอะไรเงี้ยเหมือนขู่พี่เขาไว้เลย ในความรู้สึกเราแบบโหเจ้านายเขาแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เท่าที่ดูก็เหมือนเขาเป็นคนแค่จู้จี้จุกจิก แต่ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนขนาดนั้น เป็นคนที่แบบร้ายอะไรขนาดนั้น โอเคดูดูจากสายตาท่าทางคำพูด เขาไม่ได้เป็นมิตรกับพวกเรา เหมือนจะออกแนวดูถูกพวกเราจะได้ซ้ำว่ามีวรรณะต่ำต้อยกว่าเขาอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะจะร้ายขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าคนที่มาทำงานที่นี่หนึ่งก็ได้เงินเดือนน้อยกว่าคนไทยอยู่แล้ว แต่ทำไมจะต้องกดขี่ข่มเหงขนาดนั้นนึกภาพไหม ไม่ไม่ให้เงินเดือน คือให้มาอยู่ฟรีๆมาทำงานให้ฟรีๆมันมันใช่เหรอ เออ กุ้งเลยคิดว่าไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมต่างด้าวมาแล้วก็ทำร้ายเจ้านายคนไทย แล้วบางทีกุ้งเห็นข่าวที่เจ้านายคนไทยทารุณคนต่างด้าว คนใช้ต่างด้าวอะไรเงี้ย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบสงสารอะยิ่งมาดูหนังเรื่องทิชาเรื่องนี้ทำให้กุ้งแบบตอนแรกกุ้งร้องไห้ตามเลยนะ แล้วทำให้กุ้งนึกถึงคนนั้น แล้วกุ้งรู้สึกว่ากุ้งเสียใจที่กุ้งไม่สามารถช่วยพี่เขาออกมาได้ คือพอกุ้งอยู่ได้สองอาทิตย์ใช่ไหมกุ้งก็รู้สึกว่ากุ้งทนเจ้านายไม่ไหวอ่ะเขาจะจู้จี้จุกจุกจิกเกินไป เขาชอบต่อเขาชอบต่อว่าเขานู่นก็ไม่ถูกใจนี่ก็ไม่ถูกใจ นั่นก็ช้าเกินไปนี่ก็ทำไม่ละเอียดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือจุกจิกเกินไปแม้แต่ชุดชั้นในก็ให้เราซักมือให้เขา เขาบอกว่ามันจะพังถ้าซักเครื่องอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาซื้อมาแพงเราต้องซักมือให้เขา เราแบบก็รู้สึกหยะแหยงนะ คือเสื้อในเกงในอ่ะเราก็ต้องมาซักมือให้เขา เออถ้ามีถุงมือซื้อถุงมือมาให้เราใส่แล้วเราซักให้มันก็ยังพอจะได้อยู่ใช่ไหม แต่นี่เขาไม่ซื้อให้ไง ให้เราซักแบบอย่างนั้นเลย แล้วมันทำให้ความรู้สึกเราแบบเริ่มไม่อยากอยู่อ่ะ ตอนนั้นเราอายุสิบเจ็ดด้วยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า ความอดทนเรามีน้อยด้วยมันมีความอดทนจำกัดไง เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ไหวแล้วเราไม่อยากอยู่แล้ว เวลาออกไปข้างนอก เราก็ต้องตามเขาไปด้วยเพื่อจะไปช่วยดูแลลูกเขาแล้วก็ช่วยหิ้วของอะไรเงี้ย แม้แต่อาหารเวลาเขาให้เรากินเงี้ยมันก็เหมือน หนึ่งเป็นของเหลือของเขาถ้าเป็นของดีนะ เออแต่แต่ถ้ากินปกติเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ ผัดผัก ใส่ พวกเนื้อสัตว์ก็จริงแต่ว่าก็ใส่น้อยมากๆอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเนื้อสัตว์เลย แทบจะเป็นเอ่อเฟกทาริกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผักล้วนอะอือจะประมาณนั้นคือเขาให้เรากินแบบประหยัดมากอะไรเงี้ย หลายๆอย่าง เราอยากจะโทรศัพท์ไปหาครอบครัวก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเวลาเลย ห้ามเสียงดัง ห้ามอะไรทั้งนั้นห้ามดูทีวีด้วย พอถึงเวลาเขาจะดูทีวีอย่างเงี้ย เขาก็จะไล่ให้พวกเราไปทำงานบ้านที่เหลือให้เสร็จเก็บครัวนู่นนี่นั่นล้างชามล้างชาม แล้วก็ต้องรีบเข้านอนเพื่อที่จะ ต้องรีบตื่นแต่เช้า ในวันถัดไป แม้แต่วันหยุดของกุ้งก็ไม่มีนะของพี่เขาไม่มีโอเคเราเข้าใจเพราะว่า เอ่อเขาไม่มีญาติไม่มีอะไรที่นี่ใช่ไหมล่ะแต่เราอ่ะเป็นคนไทยพี่สาวเราก็ พักอยู่อีกซอยซอยหนึ่งคือซอยถัดไปแค่นั้นเองจริงๆอ่ะ วันอาทิตย์หรือวันอะไรก็ได้ควรจะหยุดให้เราอย่างน้อยๆหนึ่งวันแล้วก็ให้เราไปหาพี่สาวบ้าง แต่นี่ไม่เลยแล้วถามหาวันหยุดขอวันหยุดสักวันได้ไหมก็บอกไม่ได้ ไม่รู้หรอกว่า ทำงานที่นี่ไม่มีวันหยุดเขาว่าอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อ๋อโอเคค่ะอะไรเงี้ยก็ เลย ใจออกไม่อยากทำก็เลยเลือกที่จะคุยกับพี่ดาวว่าพี่ดาวหนูไม่ไหวแล้วนะ หนูจะออกแล้วนะพี่เขาแบบ จะร้องไห้อะ เขาแบบ เหมือนเขาบอกว่าเขาเอ็นดูเรา เขา รู้สึกแบบ ถูกชะตาอะไรเงี้ย เขาก็เล่าให้ฟังนะว่า ไม่มีใครอยู่ที่นี่ได้ นาน อยู่แค่ไม่กี่เดือนก็ออกอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ้านายเขาแบบว่าทั้งขี้เหนียวทั้งจุกจิก เขาพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วก็บอกอืมดูแล้วก็ถ้าจะจริงนั่นแหละ พี่เขาก็เล่าให้ฟังนะว่า เขาเองก็โดนห้ามติดต่อกับทางบ้านกับ คนที่รู้จักเพื่อนที่มาทำงาน ในประเทศไทยด้วยกันอย่างเงี้ยก็คือห้ามติดต่อเลย ไม่สามารถ ติดต่อใครได้เลยอะไรเงี้ย เขาบอกเขาอยากออกไปจากที่นี่มากๆแต่เขา คือไม่สามารถอะทำไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเนาะเราก็เลย เอาเบอร์มือถือให้แล้วก็บอกว่าพี่ดาว ถ้าพี่ดาวคิดถึงหนู หรือต้องการความช่วยเหลือจากหนูพี่ดาวโทรมาหาหนูนะ หนูก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรพี่ได้มากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวหนูจะลองไปช่วย คุยกับพี่สาวหนูดูเผื่อพี่สาวเขาจะมีทางออกอะไรเงี้ย ก็ล่ำลากันไปแล้วก็เอา เขียนเบอร์โทรให้พี่เขาให้พี่เขาเก็บไว้ดีๆพูดแล้วก็จะร้องไห้แน่ๆนึกถึงวันนั้น อืมนั่นแหละแล้วทีนี้เราก็ หิ้วกระเป๋าไปลาไปบอกเจ้านายว่าหนูขอลาออกนะ หนูอยู่ ไม่ไหวอะไรเงี้ยเออ หนูไม่ค่อยชินกับการตื่นแต่เช้าอะไรเงี้ยก็ก็หาข้ออ้างไป แบบงานนี้ไม่มันไม่เหมาะกับหนูไม่หนูไม่ถนัดอะไรเงี้ยทีนี้เจ้านายเขาก็บอกว่า เอออยากออกก็ออกไปสิ แต่เงินเดือนไม่ให้นะ เพราะว่าอยู่ไม่ถึงเดือนอะไรเงี้ยเขาก็ทำท่าทางแบบนี้เนาะ แล้วก็อ๋อโอเคค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปจริงๆก็น่าจะ ให้เป็นสินน้ำใจเราบ้างว่าเราก็ทำงานบ้านให้เขานึกภาพไหม ไม่ต้องให้เยอะไม่ต้องให้เต็มจำนวน สมมติว่า ทำครึ่งเดือนแล้วเงินเดือนครึ่งหนึ่งก็ต้องให้เราเต็มเลยไม่ไม่จำเป็นน่าจะมีแบบค่ารถค่า อะไรนิดๆหน่อยๆสักพันก็ยังดีอะแต่นี่ไม่มีน้ำใจให้แม้แต่บาทเดียวเลย แล้วก็ โอเคค่ะอะไรเงี้ยก็ออกมา ก็ไปหาพี่สาว พี่สาว คือเขาโกรธกุ้งมากเลยนะเขาก็ตอบว่าว่า ฉันอุตส่าห์ติดต่องานให้ฉันอุตส่าห์แบบฝากงานให้เธอทำฉันเสียหน้ามากเลยนู่นนี่นั่นพี่เขาก็ไม่ฟังอะไรอะไรเงี้ย อืม เขาไม่เขาไม่รับรู้ว่าเรารู้สึกอึดอัดแค่ไหนที่เราไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย เขารู้แต่ว่าเขาฝากงานให้แล้วทำไมเราไม่อดทนทำไม่ได้ทำไม เรา เหมือนใจเสาะขนาดนี้อะไรเงี้ย อืม แล้วก็โดนต่อว่าอย่างเดียวเลย แล้วก็ พยายามเล่าให้พี่สาวฟังนะว่าเนี่ยมีคนต้องการความช่วยเหลือนะพี่เขาเป็นต่างด้าวนี่อะไรเงี้ยก็คือเล่าให้พี่เขาฟังหมดเลยแต่ พี่เขาด้วยความที่โกรธเราเขาก็ บอกว่าจะไปยุ่งเรื่องของเขาทำไม เรื่องของตัวเองเอาให้มันรอดก่อนอะไรประมาณนี้ก็ โดนต่อว่าไปก็สรุปเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้พี่สาวเขาก็หางานใหม่ให้เราก็ได้ไปทำงานกับพี่พี่สาวแหละอืม ก็ทำได้หลายเดือนนะ จนมีวันหนึ่ง มีโทรศัพท์ปริศนาโทรมา เป็นเสียงแบบเหมือนพูดไม่ชัดเหมือน ต่างด้าวโทรมาเราอะไรอะไรเงี้ยตอนนั้นคือเราลืมเรื่องนี้ไปแล้วเราทำงานอยู่เนาะเราก็ยุ่งยุ่งอยู่เขาก็โทรมา แล้วด้วยความที่เราเวลาเราทำงานน่ะเราก็จะพูดภาษากลางใช่ไหมคะภาษาไทยเนาะ แต่เราเป็นคนอีสานไงเวลาใครโทรมาเราจะพูดภาษาอีสานก่อนเลยแล้วก็ อีหยังพูดไทยอะไรเงี้ยคือมันภาษามันมันไม่คุ้นหูพี่ดาวแหละพี่ดาวเขาโทรมาเราก็ลืมไงว่า เราให้เบอร์พี่เขาไว้ แล้วก็โทรเขาโทรมาเราก็ถามว่าอีหยังผู้ใดเนี่ย โทรมาผิดเหรออ่าโทรมาผิดป่ะอะไรเงี้ย โทรมาผิดแล้วเขาก็ฮัลโหล ฮัลโหลใช่กูมะฮัลโหลอะไรเงี้ยแล้วก็ โอ๊ยไม่รู้จักใครเนี่ยอะไรเงี้ยคือเราเราลืมไปสนิทอะตอนนั้นนะยุ่งด้วย นี่เราก็กดวางเลยแล้วเขาพยายามโทรมาอีกนะ แล้วกดวางอีกอะเรารู้สึกแบบรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจมาก นึกย้อนกลับไปก็ คิดว่าพี่เขาคงต้องการความช่วยเหลือแหละ พอเราวางไปแล้วเราก็นึกนะว่าใครโทรมาแกล้งวะ ทำเสียงแบบนี้มาแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือโรคจิตโทรมาเราคิดแบบนี้ แต่พอมานึกนึกดูเฮ้ยพี่ดาวนี่ว่ะอะไรเงี้ย เราก็ โทรกลับไปแต่มันเป็นเบอร์ตู้อะ แน่นอนมันมันก็ไม่ติดมันไม่มีใครรับอยู่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจอ่าพอเลิกงานแล้วเราตัดสินใจโทรไปหาตำรวจแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีบ้านหลังนึงมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเล่าให้เขาคร่าวๆฟังนะคะแล้วตำรวจก็บอกว่าอืมเดี๋ยวจะให้สายตรวจไปตรวจดูนะอะไรเงี้ย แต่กุ้งคิดว่า คงจะช่วยอะไรพี่เขาไม่ได้หรอก สายตรวจก็แค่ขี่รถผ่านไปดูอะ เอาจริงๆไหม อืม แล้วพอวันหลังมากุ้งก็เลยตัดสินใจนั่งวินมอไซค์เข้าไปในซอยนั้น แต่ด้วยความที่มันเป็นซอยตันไงแล้วบ้านหลังนั้นอ่ะมันอยู่หลังเกือบสุดท้ายอ่ะ แล้วก็ขี่มอไซค์เข้าไปก็ขี่แบบมองแบบหาพี่เขาผ่านๆ แต่ก็เห็นแต่ลูกของเขาลูกชายตัวเล็กนะ เล่นอยู่ที่หน้าบ้านในในรั้วแหละในในเขตรั้วแหละอยู่หน้าบ้าน ก็อืมแล้วก็เลยไม่ไม่ขี่รถไปส่องอีกกลัวเขาเห็นแล้วกลัวเขาว่าเราว่าเธอมาส่องมาดูอะไรอะไรประมาณเนี้ยกลัวเขาว่าเราได้ไง ก็ไม่เห็นก็คือจบไปแต่คิดว่าพี่เขาคงทำงานบ้านอยู่หลังบ้านแหละ คงออกมาไม่ได้หรอก ถ้าเขาออกมาโทรตู้ได้ก็กุ้งก็ไม่แน่ใจนะว่า เขาออกมาได้ยังไง อาจจะออกไปซื้อของให้หรือเปล่า หรือจังหวะ เจ้านายไม่อยู่ออกไปซื้อของหรือเปล่า หรือ หรือเจ้านายใช้ไปซื้อของหรออะไรยังไง เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาหาจังหวะไหน แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นตายร้ายดียังไง พอดูหนังเรื่องทิชาเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงแล้วเรารู้สึกผิดมาตลอดเลยว่า เราช่วยอะไรพี่เขาไม่ได้ แล้วมันทำให้เราเศร้าทุกทีอะเวลาเราเห็นข่าวที่เจ้านายคนไทยทำร้ายต่างด้าวอะไรเงี้ยทำร้ายเออคนคนใช้ใช่ไหมเออคนแรงงานต่างด้าวอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยค่าของคนมันอยู่ที่ไหนทำไมต้องไปทำร้ายกันด้วยเขามาลำบากเขามาหาเงินน่ะทำไมคุณต้องไปทำร้ายเขาด้วยอะไรเงี้ยคือมันเกิดคำถามเยอะมากในหัวว่าคนมันก็เท่าเทียมกันเปล่าวะทำไมจิตใจคนไทยบางคนถึงแย่อะไรขนาดนี้อ่ะคือสงสารอ่ะเอาจริงๆสงสารมากมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังเผื่อคนไทยบางคนอยากจะหนีวีซ่าแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่โชคดีอาจจะเจอคนโรคเจ้านายโรคจิตหรืออาจจะเจอคนใจร้ายเหมือนที่พี่เขาเจอก็ได้นะกุ้งเชื่อว่าบนโลกใบนี้มีทั้งคนดีคนเลวปะปนกันไปทุกประเทศนั่นแหละถ้าเกิดว่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศจริงๆอ่ะแนะนำว่าให้ไปแบบถูกกฎหมายดีกว่าไปลามาไหว้ดีที่สุดค่ะเรื่องนี้กุ้งก็แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์แค่นั้นเองนึกถึงแล้วกุ้งก็รู้สึกสงสารพี่เขายิ่งมาดูฉากหนึ่งกับฉากสองแล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอืมนะคนเราจิตใจคนเรามันมันแย่มันมันไม่ได้ดีเสมอไปโอเคค่ะคลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ